ต่อกันที่อีกหนึ่งสาวแล้วกันนะคะสำหรับยีนส์ เกวลินค่ะคือคนนี้โดนหางเล่ไปด้วยนะคะกับเรื่องมือที่3ตูมตามแล้วก็ญิ๋งญิ๋งคนนี้ก็โดนไปด้วยนะคะสำหรับยีนส์ เกวลินล่าสุดค่ะเจอตัวพี่แจ๊กกะรีนนะคะเลยรีบคว้าตัวมาเคลียร์ทันทีเลยโดยนักแสดงสาวนะยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องจริงพร้อมยอมรับเลยนะว่ารู้สึกโกรธที่เจอเหล่าโซเชียลเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายเหลือเกินค่ะ
ทำไมถึงแบบมากล่าวหากันโดยที่แบบไม่ไปดูให้เรียบร้อยหรือจริงๆอ่ะ direct message เข้ามาถามเราตรงๆก็ได้ ไม่ใช่บอกว่า อีน่านู่นนั่นนี่แบบแย่งคน
คำหยาบคาย
เราเลยแบบอะไรอ่ะทำไมถึงแบบว่าต้องขนาดนี้ด้วยคือแบบก่อนที่จะบอกว่าเราเป็นแบบนั้นถามเราก่อนดีกว่าว่าเราแบบเป็นแบบนั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ตามเจอข่าวหนักมากนี่คือได้ส่งให้กำลังใจไหมคะ
คือเจอกันในกองก็บอกว่าแบบก็ถามเนาะถามก่อนเลยว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเข้าใจดีเนาะว่าขนาดเราโดนแค่ไม่กี่คอมเมนต์อะเรายังแบบ หุยเรายังรู้สึก ไม่ดีอะคือตูมก็มาปรึกษานะว่าแบบคือตอนนี้ตูมมันเหนื่อยเรื่องแบบไม่อยากคบคนในวงการแล้วอะไรเงี้ยคือตอนนี้อยากหยุดพักทุกอย่างทุกความสัมพันธ์ถ้าเหนื่อยก็พัก แล้วก็อยู่นิ่งๆอยู่เงียบๆดีกว่าคือถ้าสมมติว่าเธอไม่ได้ทำแบบนั้นน่ะเดี๋ยวคนเขาก็เข้าใจเองว่าโอเคคนนี้ไม่ใช่นะ
อ๋อเคลียร์ชัดนะจ๊ะจะโดนหางเลขไปด้วยแต่บอกเลยว่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
ใช่ค่ะ